สนับสนุนโดย 7-Eleven Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ทางการจีนได้เผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับภายในโรงเรียนอนุบาลและก็โรงเรียน และก็โรงพยาบาลขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวซึ่งมีเด็กอยู่ในอาคารจำนวนมากแต่ว่าคุณครูและก็พยาบาลทุกคนก็พยายามที่จะช่วยเด็กทุกคนให้ปลอดภัยครับ นี่เป็นภาพจากโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในเมืองอิงฉวนในเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุยตอนเกิดเหตุแผ่นดินไหวเราจะเห็นนะครับว่าคุณครูสองคนกำลังสอนเด็กนักเรียนอยู่แต่พอเกิดแผ่นดินไหวคุณครูก็รีบเข้ามากอดเด็กทุกคนโดยใช้ตัวเองเป็นตัวปกป้องไม่ให้อะไรจากเพดานหล่นลงมาใส่ที่ศีรษะของเด็กนักเรียนได้แล้วก็ค่อยๆขยับพานักเรียนทุกคนออกจากห้องไปอย่างที่ปลอดภัยครับ แล้วนี่ก็เป็นห้องเรียนอีกห้องหนึ่งที่คุณครูทุกคนพยายามรีบนำเด็กทุกคนในห้องเรียนไปยังด้านนอกเพราะถ้าหากว่าอยู่ในอาคารขณะเกิดแผ่นดินไหวจะไม่ปลอดภัยอาจจะมีสิ่งของตกลงมาที่ศีรษะหรืออาคารอาจจะพังถล่มลงมาก็ได้ในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมากๆถ้าหากว่าอยู่ในอาคารแล้วอยู่ไม่ไกลจากทางออกส่วนใหญ่นะครับจะต้องรีบนำตัวทุกคนออกมาข้างนอกให้อยู่นอกตัวอาคารจะปลอดภัยที่สุด ส่วนนี้ก็เป็นภาพตอนที่ครูพาเด็กๆหลบแผ่นดินไหวลงใต้โต๊ะในกรณีที่เราอยู่ชั้น2หรือว่าอยู่ชั้น3ซึ่งค่อนข้างไกลจากทางออกเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวก็ควรที่จะหลบลงใต้โต๊ะก่อนแล้วเมื่อแผ่นดินไหวสงบจึงค่อยนำตัวนักเรียนออกมาที่ด้านนอกจะปลอดภัยกว่า ส่วนอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากในโรงพยาบาลนะครับซึ่งพอเกิดเหตุแผ่นดินไหวพยาบาลคนนี้เขารีบวิ่งออกมาปกป้องเด็กทารกคนหนึ่งนะครับในห้องด้วยการเอาตัวแล้วก็มือบังตัวแล้วก็ศีรษะของทารกเอาไว้เพราะว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คืออาจจะมีสิ่งของตกจากเพดานแล้วกระแทกเข้าใส่ศีรษะที่อาจจะทำให้เด็กเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนก็ออกมาชื่นชมคุณครูและก็พยาบาลทุกคนนะครับที่เสียสละเอาตัวเองเข้ามาปกป้องไม่ให้เด็กๆต้องได้รับอันตราย
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ